เผยเรนเดอร์ Galaxy Z Flip 7 บางเพียง 6.9 มิลลิเมตรแต่ยังมีดีไซน์คล้ายเดิม ก่อนหน้านี้ได้มีภาพเรนเดอร์ชุดแรกของ Samsung Galaxy Z Fold 7 ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้เผยมาแล้วนะครับ ล่าสุด Galaxy Z Flip 7 ก็เผยมาเช่นกันครับ โดยเผยให้เห็นถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆน่าจะยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างในช่วงก่อนเปิดตัวครับ โดยตามแหล่งข่าวที่มาของภาพเรนเดอร์ระบุว่า Z Flip 7 จะมีขนาดอยู่ที่ 166.6 คูณ 75.2 คูณ 6.9 มิลลิเมตรเมื่อกางออก โดยจะมีความหนาเพียง 9.1 มิลลิเมตรเมื่อรวมฐานนูนของกล้องครับ ซึ่งหมายความว่ารุ่นนี้จะสูงขึ้นเล็กน้อย กว้างขึ้นมากและหนาเท่ากับรุ่นก่อนหน้าครับ โดยขนาดที่เพิ่มเข้ามาก็จะทำให้หน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นมาเป็น 6.8 นิ้วสำหรับจอหลักด้านใน และ 3.6 นิ้วสำหรับจอด้านนอก ส่วนกล้องหลังก็ยังมีกล้อง 2 ตัวคือ กล้องเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล แต่อาจได้อัปเกรดเซ็นเซอร์กล้องมากขึ้น แม้จะมีความละเอียดเท่าเดิม ส่วนสเปคของรุ่นนี้จะใช้ชิป Exynos 2500 หรือ Snapdragon 8 Elite ที่ใช้แบบ 7 core ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 256 กิกกับ 512 กิกครับ